สวัสดีครับทุกๆคน ข้อคิดดีๆบายวิทย์วันนี้ ผมก็จะมาพูดเรื่องของ ชีวิตที่ดีที่สุด ของเราคืออะไร ชีวิตที่ดีที่สุด ของคุณคืออะไรครับ ชีวิตที่ดีที่สุด ของผม อาจจะไม่มีครับ มีแต่ชีวิตที่ผมพอใจที่สุด หรือพอใจอยู่กับมัน ผมพอใจกับ การเดินพักผ่อน ตอนเช้าและตอนเย็นครับ ผมพอใจกับชีวิตที่ได้เป็นอยู่ ในแบบที่เราครีเอทเองได้ เป็นชีวิตที่เราได้เลือกเองครับ ไม่ต้องดีที่สุด แต่เราพอใจและมีความสุขกับมัน ที่สุดก็พอแล้ว ไม่ต้องสุขอะไรมากมาย แต่สุขได้เรื่อยๆ สุขในทุกๆวัน ก็พอแล้ว ไม่ต้องมีเงินทองมากมาย เราก็มีความสุขได้ สุขภาพแข็งแรง มีเงินพอกินพอใช้ ก็มีความสุขแล้วครับ ได้อยู่กับคนที่เรารักก็มีความสุข ได้เห็นธรรมชาติก็มีความสุขครับ พอสุข พอใจได้มีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นครับผม สุขง่ายๆและสุขนานๆครับ มีความสุขกับธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรา ขอให้ทุกๆคนได้มีความสุขในแบบที่คุณเป็นนะครับ ข้อคิดดีๆบายวิทย์ ชอบกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตาม ขอบคุณครับ สุขภาพดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ